พ่อแม่ยิ้มไหมยิ้ม
อืม
ครอบครัวยิ้มไหมยิ้ม น้าต่ายคิดว่าอย่างนี้ดีกว่านะ
ครับ
ขนาดปลามันยังรู้เลยว่า มันมันควรอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วเราเก่งกว่าปลาฉลาดกว่าปลา เราควรจะรู้ว่า เข้าไปอ่านคอมเมนต์ตรงนั้นแล้ว มันทุกข์ใจอ่ะ
ครับ
อืม
มันทุกข์ใจ เราก็หลีกเลี่ยงซะ
อืม
ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ที่เข้าไปดูแล้วมันมีความสุข มีมีความสุขเขาให้กำลังใจเราควรเข้าไปดู ดูตรงนั้นดีกว่า
ครับ
เพราะว่ามันก็มีมีทั้งดีและไม่ดีเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะตัวของน้าต่ายน้าต่ายก็ไม่เคย ใช่ว่าไม่เคยจะไอไม่เคยที่จะโดนทัวร์ลงนะ แรกๆก็โดน
อืม อืม
เราเลือกที่จะไม่รับคำนั้นดีกว่า
ครับ
ครับ
เออ
ไม่ไม่
แต่ก่อนก็มีทัวร์มาลงมามาว่าให้เราอะ
ครับ
แต่เราเลือกที่จะ
ครับ
ปิดเฟซ
ปิดไปเลยเหรอ
พักพักคือเราจะไม่ดูในนะกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นเราจะไม่ดู
ครับครับ
แล้วก็ แล้วก็น้าเสริมบอกว่า แต่ก่อนอ่ะ ดูนะ ดูเม้นดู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 
อืม
จนนอนหลับแล้วโทรศัพท์ตกจากมือเลยอ่ะ
อืม
น้าเสริมบอกว่าจะไปดูทำไม
อืม
ดูแล้วเครียดน้าเสริมให้เอาโทรศัพท์วาง
ครับ
วางไว้ที่บ้านแล้วไปทำงานอย่างอื่น สักประมาณเกือบอาทิตย์
ป้า
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราห่างออกจากจุดนั้นอ่ะ
คะ
ครับ
เรารู้สึกดี เรารู้สึกไม่เครียด ไม่ไม่คิดกับคำไม่ต้องไปรู้สึกกับกับ
ป้าย อ๋อป้ายที่ว่าเพิ่นมอบป้ายมาให้เลยว่า
อืม
กับกับคอมเมนต์นั้นๆน่ะ
ครับ
เราก็เออ
รถอยู่อีกที่หนึ่งค่ะต้องถ้า
เราก็คือมีประสบการณ์ตรงนั้นด้วย
ถ้าติดป้ายตรงปู่อะค่ะไม่ติดตรงปู่
แต่แต่รอบนี้คือต้องขอบคุณ
ป้ายแดง
เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้คอยให้กำลังใจนะคะ มันเหมือน มีมันทำให้เรามีแรงก้าวไป แล้วก็ด้วยความคิด คิดที่ว่าวันนี้เราก็ยิ้มพรุ่งนี้เราก็ยิ้ม
ครับ
อืม
ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งมันก็คือ มันก็คือแบบเราได้กำไรอ่ะ
อืม
แต่ถ้าหนึ่งลบหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์เป็นศูนย์เนี่ยน้าต่ายไม่ชอบผลลัพธ์เป็นศูนย์อ่ะ
ก็คือ
คิดบวกไว้ก่อน
จากที่ฟังมาก็คือก็คืออย่าอะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าไปสนใจ
ใช่
แล้วก็ยิ้มยิ้มสู้ยิ้มสู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมป้าแตนป้าแตน
ใช่ ใช่
อืม
มีอะไรจะแนะนำน้องไหม
น่าตายไหม
ป้าก็ไม่มีอะไรมาก ป้าก็คือเหมือนก็เหมือนน้าต่ายแต่อาจจะเจอเยอะกว่า
ครับ
ซึ่งป้าคิดว่าคำว่าทัวร์ลงเนี่ยจริงๆมันจะเป็นเรื่องปกติสำหรับป้า
อืม
แต่คิดว่าเราจะคิดว่าทัวร์ที่มันมานะคือถ้าคิดว่ามาไม่ดีเราก็คิดว่าเขาสอนแล้วซะ
ครับ
คิดว่าได้ครูดี
ครับ
เราจะได้ความรู้เพิ่มมากอีกมากขึ้นว่าถ้าทัวร์มาแบบนี้เนี่ยเราควรจะทำตัวแบบไหนถ้าทัวร์มาแบบดีๆเราก็คิดว่าห้ามเข้าค่ะพูดเล่น
อ่ะต่อต่อต่อ
ต่อ
ก็ ถ้าถ้าพูดเรื่องเรื่องทัวร์น่ะก็เหมือนน้าต่ายบอกอะแหละ ก็คือถ้าคอมเมนต์อะไรไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ต้องใส่ใจ
อืม
หรือว่าจะมองอีกแบบนึง คอมเมนต์ที่ไม่ดีมันก็คือครูชั้นหนึ่งของเรา
ครับ
ให้เรามีแนวคิดแนวทางต่อไป ก็มันมีหลากหลายอย่างที่เราจะคิด
ครับ
แต่ถ้าเราคิดในทางที่ดี มันก็คือครูดีๆนี่เอง
อืม
อะไรที่มาไม่ดีก็ตาม ถ้าเราคิดดีๆอ่ะมันก็คือครูที่จะสอนเราในในทุกอย่าง
ครับ
ป้าก็เลยบางคนก็บอกว่าถ้าบอก เอ่อเอาทัวร์ลงมาหรือว่าทัวร์อะไรสักอย่างนึงลงมาเนี่ยมันมันถือว่าเป็นเรื่อง ทุกอย่างอยู่ที่ว่าตัวเราจะคิดว่ามันดีมันไม่ดียังไง มันมันดูได้ด้วยตัวเราเอง ทดสอบทุกอย่างก็ตัวเราเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีอะไร
อืม
ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องเขาเรียกว่า ประสบการณ์มันสอนเรามาเยอะเหมือนกัน
ครับ
กับเรื่องทัวร์
อืม
กับเรื่องทัวร์กับเรื่องอะไรที่มันมาลงเนี่ย มันก็มันมีมองง่ายๆก็คือมันมีสองแบบมีทั้งดีและไม่ดี
ครับ
อยู่ที่เรามองแหละว่า
เรามองให้เป็นแบบไหนเนาะ
จะเอาอันดีหรือไม่ดี ถ้าเราจะคิดด้านบวก ถ้าทัวร์เข้ามาไม่ดี ก็เหมือนที่ป้าบอกแหละเขาคือเป็นครูเป็นผอซะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นนักเรียน ก็เรียนรู้ไป เรียกว่าสร้างภูมิต้านทานไปเรื่อยๆ
อืม
สร้างภูมิต้านทานในการที่ทัวร์แบบไม่ดีมาลง
อ่า
มันจะเป็นภูมิต้านทานให้เรา
อืม
อืม
เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ
ก็ตอนแรกเราพูดเรื่องอ่าแล้วก็นำมาถึงเรื่องอ่าการคิดในเรื่องคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามา
โอเค
อืม
เนาะป้าเนาะ
ใช่
จริงๆแล้วผมเนี่ยก็เห็นป้ามาตั้งแต่เริ่มต้นหมายถึงว่าก็ช่วงตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
อืม
เห็นทัวร์ลงป้านี่แบบว่าเรื่องนี้วันนี้แล้วพรุ่งนี้อ่ะมีเรื่องใหม่มาอีกแล้วเรื่องเก่าจนท้ายที่สุดการที่เราอยู่กับเรื่องนี้คืออย่าไปใส่ใจมันมาก
ใช่
เนาะป้าเนาะเท่าที่สังเกตวิธีการ เขาเรียกว่าจัดการกับเรื่องของป้าเนี่ยคือหมายถึงว่าถ้ามีถ้ามันไม่ใช่ก็คือปล่อยไป
ใช่
ถ้ายิ่งเราอ่านมากดูมากอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราจิตตกแล้วก็มาอย่างที่ป้าเอ่อน้าต่ายบอกนั่นแหละก็คือยิ้มเข้าไว้ยิ้มทุกวันหาความสุขดีกว่าที่จะไปใส่ใจในเรื่องที่มันไม่ไม่ไม่ดีอะเนาะ
ใช่
น้าต่าย
ชีวิตของเราอ่ะอยู่ยังไงให้มีความสุข
ใช่
อืม
แค่นั้นเอง
ไม่รู้เราเราจะได้อยู่ด้วยกันไปถึงเอาตื่นขึ้นมาเอาฉันเห็นคุณเนี่ยแสดงว่าอยู่ด้วยกันได้
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่เห็นเห็นมองไม่เห็นกันเนี่ยมันเราทำทุกวันให้ดีก็พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
อันนั้นก็เป็นเรื่องของพวกอ่าบางทีมันจะมีบางคนที่เข้ามาอ่าโจมตีคือ เอฟ ซี ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยสมมติคนที่ดูลุงพลป้าแตนมีอยู่ล้านคน แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของล้านคนเนี่ยก็หมื่นคนละ มันต้องมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าอ่าไม่หวังดีหรือถึงขั้นที่เขาเรียกว่าจิตไม่ปกติอ่ะแค่
อืม
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน คนละถ้าคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเขาเขามาทำอะไรกับเราเขาไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยบางทีเขาว่างจัดแล้วเราไปใส่ใจเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้ละ
มันก็
เสียเสียสุขภาพ
ใช่
เสียสุขภาพจิต
จิต
อย่างลุงกับป้านี่มันก็มีนะ
กับ
เอฟ ซีลุงต่างหาก
อืม
เอฟ ซี ป้าต่างหากก็มีอีกนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าอยู่ฝั่งลุงกับป้าแล้วจะไม่มีอีกสองฝั่งนะมันแยกสัดส่วนมาอีกนะ
อืม
บางคนบอกไม่ชอบป้าแต่ชอบลุงไม่ชอบลุงแต่ชอบป้า
อ่า อ๋ออยู่ฝ่ายต่อ
อ่ามันมีอีกนะมันแยกย่อยออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับสถานการณ์นะเพราะยังไงเขาก็คือเหมือนกับรักถ้ารักป้าทำไมไม่รักลุงแต่ว่าถ้ารักป้าเพราะป้ารักลุงก็ต้องรักลุงไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าหากว่ารักลุงไม่รักป้าแต่เอา
อืม
ถ้าลุงรักป้าอ่ะเขาก็ออออไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยพอกลมกล่อม
บางคนอาจอาจจะเป็น
ก็เรียกว่ากลมกล่อม
เอฟ ซี เอ่อตาชาญ
เออมีทุกรูปแบบนะ
มีทุกรูปแบบมันก็
แต่ก็แต่ก็ขอบคุณเขาจริงๆนะที่เขารักพวกเรา
ครับ
อืมใช
ใช่ใช่ใช่
่
ที่เขารักพวกเรา
ครับ
มันคือ เอฟ ซี ที่เข้ามาคือถ้าอยากเป็น เอฟ ซี เราจริงๆอะลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาจะไม่ขวาสุดหรือว่าซ้ายสุด
อืม ครับ
เนี่ยเขาจะอยู่แบบแบบกลางๆ
อืม
ส่วนส่วนคนที่เขาเขาไม่ไม่ไม่อยู่กับเราจริงๆเขาก็จะแบบสุดสุดไปเลยอะไรเงี้ยสุดๆไปเลย
ครับ
โอเคค่ะ
<laughs> แต่ของลุงกับป้าก็ขวาสุดขวา
อืม
ขวากับขวากับซ้ายอยู่ตรงกลางกันมันมันก้ำกึ่งมันโอเคแล้วมันกลมกล่อมลงตัว
โอเค ครับก็ประมาณว่าท้ายที่สุดก็คือมองโลกในแง่ดีเนาะป้าเนาะ
ใช่
มองโลกในแง่ดีแล้วก็ยิ้มเข้าไว้อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปซีเรียสมันมากอย่าไปเครียดมันมากและท้ายสุดทุกอย่างมันก็ผ่านไปอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นกับป้าแตนน้าต่ายมาตลอดเหมือนกันนะเท่าที่รู้จักน้าต่ายมาช่วงหลังๆเนี่ยก็คือน้าต่ายพยายามพูดในเชิงบวกให้ฟังตลอดว่า
แค่นั้นแหละ ใช่
อืม
อะไรไม่ดีก็อย่าไปสนใจอะไรเงี้ยอืม
ใช่
อืม
อะไร
น้าเสริมจะสอนตลอด
มัน
จะสอนอย่างนั้นนะครับ
มันมีมันมีเมื่อวานมันก็ต้องมีวันนี้มีวันนี้พรุ่งนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเราก็รอไปวันต่อวันนี่แหละ
อืม ครับ
สบายใจ
โอเคครับผม
โอเคค่ะตากล้องเอ่อแขนสั่นแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็
ว่าแล้วอยากได้ภาพนี้ด้วยนี่
คลิปนี้น่าจะได้เป็นประโยชน์กับเอฟซีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ
ใครที่ท้ออยู่
เออ
คะ
เหนื่อยอยู่ก็ให้ดู
ฝาก
ชีวิตของ
เป้งจัด
ติดตามช่อง
ป้าแตนน้าต่าย
เต็มเลยฮะเป้งจัดเต็มเลยเว้ย
ย่าอาชิกกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่
ใจแล้ว
เป็นกำลังใจ
ะ